สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง DoorDream ในช่วงรีวิว toy วันนี้เราจะมารีวิวงาน McFarlane ของ The Batman นะครับ นี่หน้ากล่อง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่ง ก้นกล่อง บนกล่อง โอเค อ่ะ มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อึ๊บ อึ๊บ นี่ ซื้อมามือหนึ่งเลยฮะ ข้างในก็จะเป็นถาดใสอย่างนี้นะฮะ มีแค่ถาดใสรองตัว ไม่มีถาดใสที่เอาไว้แปะข้างหน้าเหมือนปกติของงานญี่ปุ่น จริงๆมันมีสายยางรัดตรงท้องนะ แต่ผมตัดทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันจะยากลำบากต่อการรีวิวภายหลัง เพราะว่าเพิ่งแกะเมื่อกี้เหมือนกัน ของที่ได้มาในกล่องก็จะมี Action Figure The Batman ความสูง 7 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี Grapple กัน 1 อัน แล้วข้างหลังก็จะมีการ์ด Character The Batman แถมมาให้กับฐานยืนวงกลม มีสกรีนโลโก้ DC ด้วยเห็นไหมแต่ฐานกับการ์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนซีลพลาสติกติดกับฝากล่องด้านหลังมาก็เลยคิดว่าผมไม่แกะดีกว่า เพราะว่าผมก็คงไม่ได้เอามาตั้งหรอก อ่ะ มาดูตัว figure ดีกว่า นี่ The Batman นะ อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในพลาสติกอย่างนี้เลย เอาออกยาก พวก <laughs> action figure ฝรั่งเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำเป็นกล่องพลาสติกหลุม เอา figure ยัดเข้าไป ยัดแบบพอดีช่องเลยนะ แล้วแบบเนี่ยการล็อกของ figure ก็คือ ถาดพลาสติกมันจะพอดีกับตัว figure เป๊ะๆเวลาเขายัดเข้าไปเนี่ย แล้วมันจะแกะมายากมาก เนี่ยพอดีเป๊ะเลยอะพอดีขนาดไหนจนเขางอคิดดู เขาแบทแมนงอ อ่ะดึงออกมา ดึงออกมา ติดโว้ย ติด ถ้าเสียงก็แก๊กก็แก๊กมันดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ มาดู figure กัน จับยืนตรงๆสิ สวย บอกเลยว่างานนี้ สวยมาก สวยจริง อ่ะ เดี๋ยวนะ จัดยากจังเว้ย อ่ะ โอเค ได้แล้วกับ The Batman นี่ สวย สูง 7 นิ้วนะ ผ้าคลุมนี่เป็นยาง PVC อ่อนนะ นุ่มเลยแหละ เสียดายถ้าเป็นผ้าแท้เนี่ยจะดูทรงคุณค่ากว่านี้ แต่ก็เข้าใจในเรทราคานี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะ จุดขยับนะครับ จุดแรกจะมีจุดขยับที่หัวตรงนี้ ปึ๊บ หันจริงๆมันหันได้นะเงยได้ก้มได้แต่มันติด เขาเรียกว่านะปกผ้าคลุมตรงนี้มาเลยแบบเห็นไหม มันเลยติดแบบงึกงักนิดนึงนี่ในแค่นี้แงน หันซ้ายก็ติดหันขวาก็ติด ก้มไม่ได้อะ จุดขยับที่2ก็คือ ช่วง ลำตัวนี่เห็นไหมมีข้อต่อมา ก้มเงยบิดซ้ายขวาได้นี่หมุน หมุนนี่เห็นไหม จุดขยับที่3ก็คือตรงข้อต่อหน้าท้องตรงนี้ระหว่างท้องกับเข็มขัด อ่ะฮะ นี่ได้นิดนึง ได้นิดนึงพอแบบให้มันขยับได้มากขึ้น จุดต่อมาคือตรงแขนช่วงหัวไหล่ กางได้นี่ นี่ นี่ แล้วก็ตรงข้อศอก งอได้ งอ อีกจุดต่อมาก็คือข้อมือ นะครับเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะแขนเหมือนกันจุดขยับ ถามว่าการลงสีดีไหมส่วนตัวผมคิดว่า มันก็คือถ้าเล่นของเล่นฝรั่งมาก่อนพวก McFarlane Mattel หรือของสะสม Action Figure ของฝรั่ง มันจะลงสีไม่ค่อยเนียบครับ Marvel Legends เงี้ยสีมันจะเลอะสีมันจะขาดขาดหายหายบ้างก็เป็นปกติของมันนะฮะ ก็งานมันราคาหลักพันหลักพันต้นๆเอง อ่ะจุดขยับต่อไปก็คือช่วงขา ตรงนี้ต้นขา นี่กางได้เห็นไหม กางขาได้นะไม่ธรรมดานะ จุดขยับต่อไปคือช่วงหัวเข่า นี่งอได้อึ๊บ เป็น double joint ด้วยเห็นไหมนี่นี่ นี่ จุดต่อไปคือข้อเท้านะครับนี่ โอ้โหแน่นแต๊กเลยตรงข้อเท้าเนี่ยแน่นจัดเลย แน่นจริง แต่มันขยับได้นะแต่มันแน่นเฉยๆนี่อ่ะ จุดสุดท้ายก็คือปลายเท้า ทำปลายเท้ามาให้ด้วยนี่ธรรมดาที่ไหน นั่นสุดยอด ก็จะมี part แถมมาให้ก็คือเป็น grappling gun เอาไว้ใส่มือแบทแมนข้างนี้ คุณดูตรงนี้นะมือข้างที่เอาไว้ใส่ grappling gun นะ แม่งเจาะรูมาให้อย่างนี้เลย <laughs> ที่เจ็บกว่าคือที่แสบสันกว่าคืออะไรรู้ไหมแม่งให้มึงไม่ให้ part มือกูมาเปลี่ยนด้วยคือกูต้องทนเล่นมือแบๆอย่างนี้แปลกๆคือแบบข้างหนึ่งแบข้างหนึ่ง <laughs> ข้างหนึ่งมันจะกำอะไรสักอย่าง เอาหลุด <laughs> ข้างหนึ่งเหมือนจะกำอะไรสักอย่างคิดเองว่ากำอะไรนะ ก็ไม่รู้สินะอ่ะแขนหลุดซะแล้วเดี๋ยวนะ ข้อต่อหลุดได้หลุดง่ายมากเดี๋ยวนะ อึ๊บ เอาชิบหายแล้วเดี๋ยว หลุดแล้วหัก ดูดีๆ อ่ะเรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้เนาะ The Batman จุดขยับมัน ถามว่า มันคุ้มค่ากับราคาที่จะซื้อไหม ผมได้มาคือถ้าคน pre-order ราคามันจะอยู่ที่ราวๆ800 บาท ไม่เกินเนี้ย ไม่เกิน 800 มือหนึ่งด้วยนะ แต่ถ้าคนไม่ได้ pre ตอนนี้ราคาวิ่งอยู่ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ที่ 1,100 ถึง 1,400 บาท ถ้าเอาราคาตอน pre ผมว่าคุ้ม ของเล่นไม่เกิน 1,000 ได้ขนาดนี้ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่มากสูง 7 นิ้ว ราคาไม่ถึงพันคุ้ม แต่ถ้าซื้อตอนนี้ผมคิดว่าถ้าซื้อตอนนี้นะ ซื้อวันนี้เลย ได้ราคาไม่เกิน 1,200 ผมก็ยังว่าคุ้มอยู่ดี ด้วยขนาด ด้วยการขยับจุดขยับมันอะ แล้วใครเป็นสายโมของเล่นอะเอาไป modify ใส่ผ้าคลุมจริง หรือว่าลงสีเพิ่มนิดหน่อยสวยเลย คุ้ม ของเล่นไม่เกิน 1,500ได้ขนาดนี้คุ้ม ก็ ถือว่า ใครชอบหนังเรื่อง The Batman ดูแล้วอิน ต้องจัดครับ เป็นแบทแมนที่สวยที่สุดเลยนะณตอนนี้ สำหรับผม จริงๆผมอยากเล่นงานเมสโก้นะ แต่ราคาแม่งแรงไป แถมมันเป็นผ้าด้วย พอเป็นผ้าจริงปั๊บผมก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องดูแลมันดีแค่ไหนถึงจะไม่พังอะเนาะ โอเคสำหรับ วันนี้ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ถ้าว่างจะมาตอบและทำไมจะไม่ว่างล่ะจ๊ะ สวัสดีครับผม ไปละโช I'm Vengeance.